สวีดัสสวัสดี FC ทุกท่านนะจ๊ะ มาดูช้างครับ ช้างน้อยออกใหม่นะ
ทรัพย์สมบูรณ์
เอาอันนี้พายครับเนี่ยพายอุดเหรอครับ
พายุมาก่อนเพื่อนเลยนะครับ
อ้าว โอ้
ชนกันนี้
ยูทูบเบอร์ไรเหรอวะ
คนละมุมเลย
ยูทูบเบอร์กับไรโพดคนละมุมคนละทางเลยวะเนี่ย
เออเอา
ไปไว้ที่คลอด ที่เก่า
ตอนเที่ยงเอาไว้นี่
ครับก็ตอนเช้าอันนั้นเอามันนี่ครับ
อยู่ลม
เทพมงคล
เนี่ยตั้งแต่ผมมาเป็นสองครั้งสามครั้ง
โอ้โหโอ้โห
ไทย น้องมูทันหน้า นั่นนี่แหละ
โอ้โห ดูดูดครับ ดูดดังจับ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 เลยฮะ คือ ยูทูบเบอร์แต่ละคนก็ถ่ายได้ประมาณนี้แหละครับ เข้าใกล้ไม่ได้นะ เข้าใกล้เยอะกว่านี้ก็ อาจจะโดนนะครับ
ช่องข้างบนช่องข้างล่างก็มีนะครับนี่มีสี่
มีช่องจอมช่องเม็กนะฮะ ช่องแคบมาลากา โอ้หลายช่องเลยนะครับ ตอนนี้มา ถ่ายทำนะฮะ เลือกชมได้แล้วคนละมุมคนละทาง น้องมีชื่อยังคะยังครับผม ยังไม่มีชื่อนะฮะ
ยังไม่เป็นทางการครับ แต่ชื่อแบบยังไม่เป็นทางการตอนนี้ชื่อน้องทุนหัวนะครับ
ครับของผู้เบียดก็มีปีวันเกิดกันมั้งครับเตรียมตัวแล้ว กางเต็นท์แล้ว
เกิดวันเกิดคล้ายวันเกิดของพี่นิสารัตน์ด้วยนะครับ
อันนี้ของน้องมิก แม่บอลของน้องมิก
ฮะ
น้องมิก
น้องมิกอะไรน้องมิก
มาแบบ เดินไปนี้เลยอ่ะ
FC เขาบอกว่าช่อง8ชัดสุด
ช่องไหน
ช่อง8
ช่องพ่ออุ๊ดล่ะ
อะไรนะครับ
ช่องพ่ออุ๊ดล่ะ
บอกว่าควานเขียวมาเฝ้า
พังบุญ
จริงไหมครับ
อะไรนะ
พังบุญชัดไหม
พังอุ้มบุญ
ช่องพังบุญชัดไหม
ช่องพังอุ้มบุญ ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาบอกว่าช่อง8ชัดสุด แสดงว่า FC ท่านนี้ เข้าดูทุกช่องแล้ว
ชัดเจนชัดเจนช่องไปชัดเจนได้ดี
ก็เลือกดูเลือกชมเลยนะ
เสือเสือเสือออกนะ <laughs> ออกเด้อ
อ้าวกินยาเป็นแล้วนั่น เออว่ะอ้าวหัดเรียนรู้ไปเรื่อย
ตามช่อง 8 FC สิงห์ ชัดค่าอุ้มบุญ แม่ชื่อซากุระ
จ้าจัดจ้า
ลูกชื่อทิวลิป
น้องทุนหัวครับใช่ครับน้องทุนหัวตอนนี้ควานเขียว
นี่ถ้าตั้งชื่อเป็นบัวในแหลมเลยนะ
ขอบคุณมากนะครับ
มีบัวขึ้นต้นนะ ยังตอนนี้ยังไม่มีช้างเชือกไหนครับ มีบัวขึ้นต้นนะ ที่ต้องผูกสองขานะครับ ต้องขออธิบายก่อนว่า แม่เขาค่อนข้างที่จะนักเลงนะครับ ต่อบุคคลแล้วก็ต่อลูกตัวเองนะครับ เพราะว่าเคยมีประวัติเวลาเขาตื่นเนี่ย เขาจะ ทำไมครับ ไม่เอาลูกเลย
หลัง
จ้าไม่เอาเลย
ไม่เอาลูกเลย ไม่สนใจเลย
จ้ะ
ได้เล็กน้อย ร่างหูน้ำพี่น้อง
ถ้าตื่นปุ๊บนี่ลูกก็ไม่เอา ใครก็ไม่เอาเลย
ตีมุมตีมุมควรเขียว
โอ้เป็นอย่างนั้นไปอีกนะครับ
น้อง
ปั้นเด็กสร้างเลย
ทั้งวันเลย
อืม
โอ้ นั่งอยู่ใต้ร่มมาได้พี่น้องเอ้ย ไงครับไง
ดีขนาด เออ
เอา ชายหรือหญิง ผู้ชายครับ ได้ผู้ชายครับผม
ใช่ว่าลูกพี่ทำไมพื้นไหม
ปัดกล้องปัดกล้อง
กล้วยใครเนี่ยพี่เขียวกล้วยใคร
เอา
โอ้
ที่น่าตื่น
ดูดครับดูด
แต่คนอุ้ยคนร้อยของคุณ102คน
คุณเยอะ
ของผม สอง
ผมทำไมมันไม่เยอะ20 คน
มือปืนครับมือปืน
แบ่งผมบ้างว่า
ของคุณกี่คน ของคุณ 98 คนด้ว
แบ่งผมมาตรงนี้นะ
ย
ปูนเด้อ
ฝากบอกแอดมินการอ่านไลน์ด้วยจ้า สั่งกำไร 2,500 ไปค่ะ ได้ครับผมได้ครับ จะบอกแอดมินการอ่านไลน์นะฮะ
เออ
ไอ้จ้ะไอ้จ้ะ
เนาะ อ่ะก้อยกินนม นมกำลังห่าวนี่พี่น้อง
น่ารักมากแล้ว
กำลังห่าวกำลังห่าว
แล้วเราซากุระนี่ผู้ใดตั้ง
มือน้อยน่ารัก
คนมาจากมาเที่ยวศูนย์คดนี่
กินนมเยอะๆนะลูกจะได้แข็งแรง
จ้าซื้อ
ซากุระ
ญี่ปุ่น
ไลฟ์พร้อมกันดูไม่ทันเลย
ก็ดูคนละมุมไง
เหมือนกัน
ดูควบสอง
ต้องมีโทรศัพท์ทั้งสองเครื่องสามเครื่องนะครับ
ถ้าปล่อยโซ่ออกนี่ควานต้องเฝ้าตลอดใช่ไหมครับ ไม่ได้เลย
จ้ะ
หวานตัวนอนทั้งคืนเลยวันนี้
แต่ลูกแรกเขานี่เขาเคยทำอะไรลูกเขาไหม
เข้าทั้งคืนไม่ใช่นอน
ทำอยู่
ครับขอบคุณ
ปาด
มากนะครับ
แต่ตอนนี้ก็เห็นเขาเหมือนรักกันดีนี่
สองช่อง อุด
จ้ะมันไม่เหมือนกัน
อืม อืม
ช่วยไอ
อ๋อลูกสองเป็นไปอีกอย่าง ลูกแรกก็เป็นอีกอย่าง
จ้ะ
อืม
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ช่องใหญ่มาสองช่องเราตายแน่เลย
อืม
ไม่มีคนดู
กดให้ทุกช่องเลยค่ะ
มีครับพี่น้องให้กำลังใจมาเยอะนะครับ100
เราจะมาสัมภาษณ์ควานนะครับหรือความเป็นมา
กว่าท่านนะครับ
ลูกแรกนี่ตอน
มาเลยนะครับ
ออกใหม่ๆก็ต้องเฝ้าอย่างนี้ตลอดเลย
เอาแค่นี้ก่อนนะครับ
โยงแล้ว
ก็จะ
เฝ้า
โยง
ได้ไป
เหมือนกัน
เอาเชือกโยง
ทำงานต่อนะครับ
ไปไหนมาไหนได้ไหม
ไว้เลย
ขอบคุณเยอะ
ไม่ได้เลย
เรื่อง
ถ้าเผลอนิดเดียวได้ยินเสียงร้องของลูกเลย
มากนะครับ
เคยมีเขาทำแรงสุดนี่แบบไหนครับ
ขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ สิ่งใดกองให้ทองไหลมา
แต้นเลยนะย่ำ
อ๋อบอกไม่ถูกเลย
ท่านนะครับ
ซับเอาขา
เอาขาน่ะเหยียบเลยนะ
ช่องแรกเลย
โอ้
แต่มันบ่ถือ
โอ้ทำไมเขาได้เอาขาสับครับคุณแม่ครับ
ไม่ทราบเหมือนกันเพราะลูกแรกก็ยังไม่รู้จักคำว่า
อืม คำว่าลูก
ลูก จ้ะ
เขาเอาขาเหยียบเลยสับเลยแต่ว่าไม่ถูก
ไม่ถูก
พอคนเอะใส่ก็
จะช่วยกันเอาออกมา
อืม
ช่วยกัน มีคนช่วย
อืม
ช่วยกันเยอะ
ถ้าผูกคอไปนี่จะเอาออกไปข้างไหนมาไหนนี่ไม่ได้เลยใช่ไหม
ตอนลูกแรกใช่ไหม
ตอนลูกแรก
ได้
ได้อยู่
ตอนที่เขาเอาลูก
ตอนที่เขาเอาลูก
จ้ะ
แต่ถ้าตื่นนี่เตรียมตัวเลย
เตรียมตัวไม่รู้จักลูกพาลูกไป
พาลูกวิ่งเลย
พาลูก
วิ่งเลย
อืม เจ้าเคยเห็นอยู่บ่
โอ้ยหยุด พัดคอไฟข้ามไว้จริงเดียว
อ๋อ
แล้วจับต้นไม้ดิ
แต่ดวงดีไม่เคย
อืม
ของกันน่ะนะ
เป็นไร
ดวงดีไม่เคยเป็นอะไรเลย
จ้ะ จ้ะ
อ๋อ
มัน
ของกัน
คือ
ของต้นไม้
มีจะอะไรมี
เรียนผ้าไป
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอย่างนี้
อ๋อเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วย
เชือกมันจะขาดทันที
เชือกมันจะขาดทันทีถ้ามันตื่น
ใช่ค่ะ เชือกมันจะขาด
คือมันจะไม่ลากลูกไปด้วย
มัน จ้ามันจะขาดแบบอัตโนมัติแต่ไม่ทราบว่ามันขาดได้ยังไง
อืม อืมลูกก็ไปทางแม่ก็ไปทาง
จ้ะ จ้าดวงดีมาก
แล้วลูกวิ่งตามแม่ไหม
ไม่จ้ะ
ลูกก็ไม่ตามแม่อีก
แม่ก็ไป เอาแต่ตัวรอดลูกก็
เออ
คนจูง
คนจูง
ไปหาแม่
ไปหาแม่
จ้ะ
อืม เป็นอย่างนั้นไปอีกนะครับ
จ้ะ
โอ้น่าก็น่าเห็นใจนะครับช้าง ไม่เหมือน ลำพูนถ้าห้าวถ้าอะไรก็ส่วนมากแล้วช้างจะเอาลูกเนาะ
จ้ะส่วนมาก
ครับแต่ก็มีเหมือนกันนะครับก็มีเหมือนคนนี่แหละนะครับมีคนรักลูกคนไม่รักลูก มีหมดครับช้างก็มีเหมือนกัน นี่ก็ต้องนั่งเฝ้าตลอดผัดกันตลอด
นั่งเฝ้าตลอดจ้ะ
ละสายตาไม่ได้
ไม่ได้
ถ้าละสายตาเนี่ยงานเข้าเลย ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
จ้ะ
โอเคครับเห็นใจครับผมเห็นใจ เอาดูครับ
ไอ้ย่ามสิ
ไอ้ปะยามเออหนี
ไอ้ปะย่ามเนาะ
เต้
ไอ้ปะย่ามไอ้โซ่
ไอ้อุกไอ้อุกตันเรา
ก่อนไอ้เซ็งแล้วเนาะ นุไอ้คนน่ะ
ไอ้โกแน่เนี่ยสวนสัตว์
ขอให้น้องแข็งแรงกินนมเยอะๆโตไวๆได้ครับผมได้ครับขอบพระคุณมากฮะที่ อวยพรให้นะฮะ
ไทยอุดนี่ไปตรงไหนเจอตรงนั้นเลยเนาะ
เหนื่อยแทนควานเลย <laughs> ผมได้ยินผมก็เหนื่อยแทนควานนะครับ จะออกไปไหนก็ต้องระแวงนะ ต้องระแวงว่าจะตื่นมาตื่นเครื่องบิน ตื่นเสียงพลุตื่นอะไรหรือเปล่า ถ้าตื่นมาก็ต้อง เตรียมตัดเชือก
เตรียมเลย
เตรียมตัดเชือกเตรียมอะไร แต่ แม่ควานบอกว่า ถ้าเป็นอะไรมาเหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยนะครับ จะทำให้เชือกคอนะขาดตลอด ก็จะไม่เกิดการลากไปครับ ก็จะไม่เกิดการสูญเสียนะ นี่เดี๋ยวผมจะมาสัมภาษณ์พ่ออุ๊ดให้ฟัง เรื่องช้างทำลูกนะ โอเคครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องพลาย BUABAN ช่อง Elephant Thailand ด้วยนะฮะ1ไลค์1แชร์1คอมเมนต์คือ1กำลังใจเด้อไปติดตามต่อได้ครับที่ช่องใหญ่ครับผม สวัสดีครับ